รอบที่ 2 นะครับ เลนที่ 3 ทีมชลประทานนะครับ หมายเลข 1 รัตนา และ 2 ประหยัด ต่อไปเลนที่ 4 ทีมคณะโยธาสมทบรุ่น 1 นะครับ หมายเลข 1 เกษรากร และ 2 พัชรินนะครับ ต่อไปเลนที่ 5 สมทบ 46 ทีม A นะครับ หมายเลข 1 อภิชาติ และ 2 กิติชัย เลนที่ 6 ทีมสมทบ 46 ทีม C นะครับ หมายเลข 1 นพดล และ 2 อภิชาติ ต่อไปเลนที่ 7 ทีมอุตสาหการนะครับ หมายเลข 1 เมย์ และ 2 รัฐ เลนที่ 8 ทีม NT นะครับ หมายเลข 1 นวนพ หมายเลข 2 ปรินนะครับ ต่อไปเลนที่ 9 ทีมขาหมูนะครับ หมายเลข 1 สิทธิผล หมายเลข 2 ประหยัด เลนที่ 10 ทีมแท็กซี่ดูโอนะครับ หมายเลข 1 ณรงค์ หมายเลข 2 อลงกรณ์ ต่อไปเลน 11 ทีมเจดีย์ขาวนะครับ หมายเลข 1 สมัย